พวงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกษตรกรชาวสวนองุ่นในจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบจากเพลี้ยไฟระบาดด้วยนะคะ แล้วก็มีผลผลิตเสียหายไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ตอนนี้เกษตรกรค่ะปรับตัวนำเอาผลผลิตมาแปรรูปค่ะ นี่เป็นสวนองุ่นของคุณบุญส่งด้วงนุชนะคะที่อยู่ในพื้นที่บ้านบางแก้วตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกขณะนี้ผลแก่จัดพร้อมขายแต่ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ลูกค้ามาเที่ยวชมลดลงและการซื้อองุ่นก็ไม่คึกคักเหมือนในอดีตคุณบุญส่งบอกด้วยว่าขณะนี้ผลผลิตยังได้รับความเสียหายจากสภาพอากาศที่ร้อนนะคะแล้วก็แล้งอีกด้วยจนทำให้มีเพลี้ยไฟระบาดองุ่นจึงเสียหายไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาและในช่วงนี้นะคะจังหวัดพิษณุโลกเริ่มมีฝนตกก็จะทำให้ผิวองุ่นตึงไม่เท่ากันเนื้อก็จะแตกเสียหายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกจึงแก้ปัญหานำองุ่นที่เสียหายมาดองเพื่อเตรียมขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบองุ่นดองแล้วก็หันมาขายกิ่งพันธุ์องุ่นกิ่งพันธุ์ละหนึ่งร้อยบาทเพื่อหารายได้แทนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าของบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่นะคะสวนองุ่นนั้นเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะส่วนใครที่สนใจจะซื้อองุ่นก็ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะ